สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Slot Movie กันอีกแล้วนะครับเมื่อเด็กสาวสุดติสท์กับคิงคาจูสุดอัจฉริยะต้องทำตามความฝันให้คุณปู่ที่ต้องเอาเนื้อเพลงไปส่งให้นักร้องสาวที่คุณปู่รักทั้งสองจะทำสำเร็จหรือไม่วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง Vivo ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยทั้งสองกันณเมืองฮาวาน่าประเทศคิวบาคุณปู่คนนี้ชื่ออังเดสครับเป็นคนที่รักในเสียงเพลงมากๆและจะชอบมาทำการแสดงเปิดหมวกให้นักท่องเที่ยวดูพร้อมกับเจ้าคิงคาจูสุดอัจฉริยะที่สามารถโชว์การแสดงกับคุณปู่ได้เข้าขากันเป็นอย่างดีแถมยังตีกลองเก่งอีกด้วยและชื่อของมันมีชื่อว่า Vivo ครับภาพย้อนกลับมาในวันที่ทั้งสองได้เจอกันเจ้า Vivo ตกลงมาจากลังไม้บนรถคันหนึ่งจากนั้นได้มีหมาสองตัวได้วิ่งไล่มันขึ้นไปบนต้นไม้คุณปู่อังเดสเข้ามาเจอพอดีและช่วยไล่เจ้าหมาสองตัวนั้นพร้อมกับบอกให้เจ้า Vivo ลงมาตอนนี้ปลอดภัยแล้วนายจะมาอยู่กับฉันก็ได้นะทำให้ทั้งสองได้มาอยู่ด้วยกันและเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อบ้านหลังใหม่ครับแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้พูดภาษาเดียวกันแต่ถ้าเรื่องดนตรีทั้งสองเล่นเข้าขากันได้ดีมากๆพอตกตอนเย็นก็มานั่งรับลมชมวิวริมเลขณะนั้นได้มีเจ้าของห้องเช่านำจดหมายมาให้คุณปู่อังเดสเจ้า Vivo หยิบแว่นให้คุณปู่เหมือนรู้ใจเมื่อคุณปู่เปิดจดหมายอ่านดูก็รู้ว่าเป็นของมาตาหญิงสาวที่เขาเคยหลงรักตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่นและตอนนี้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆส่วนเจ้า Vivo ได้แต่สงสัยว่าหญิงสาวคนนั้นคือใครคุณปู่อ่านข้อความในจดหมายที่เขียนไว้ว่าหลังจากที่เราแยกทางกันหลายปีตอนนี้ฉันกำลังเตรียมจะลาวงการแล้วทำให้ฉันนึกถึงวันที่เราเคยทำเพลงด้วยกันซึ่งมาตาเธอจะจัดคอนเสิร์ตอำลาวงการในไมอามี่และต้องการให้คุณปู่อังเดสขึ้นไปแสดงบนเวทีกับเธอด้วยครับคุณปู่ดีใจมากๆและไม่เชื่อว่าเธอจะยังไม่ลืมเขาแถมยังชวนไปเล่นด้วยกันอีกด้วยเมื่อทุกคนในเมืองรู้แบบนั้นก็เชียร์ให้คุณปู่ไปแสดงคอนเสิร์ตอำลาวงการกับเธอแต่คุณปู่ยังขาดเงินค่าเดินทางหน่อยสิครับทุกคนที่รู้จักก็เลยช่วยกันบริจาคเงินเพื่อเป็นค่าเดินทางให้คุณปู่กลับมาที่บ้านและหยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาซึ่งในนั้นมีแผ่นเสียงที่คุณปู่เคยทำไว้กับมาต้าสมัยตอนยังเป็นวัยรุ่นเจ้า Vivo มองดูด้วยความสงสัยและคิดว่าคุณปู่เป็นคนแขกมาตลอดเขาเล่าให้เจ้า Vivo ฟังมาตาน่ะเธอเป็นนักร้องที่เสียงเพราะที่สุดและเธอยังเป็นรักแท้ของฉันด้วยแต่ฉันยังไม่เคยบอกความรู้สึกกับเธอเลยภาพย้อนกลับมาในอดีตในคืนหนึ่งหลังจากจบการแสดงคุณปู่อังเดสรู้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องบอกความจริงกับเธอว่าเขารักเธอมากแค่ไหนขณะนั้นเองได้มีคนมาเสนอโอกาสให้มาตาไปเป็นนักแสดงที่แมมโบคาบาน่าเธอดีใจมากๆซึ่งมันเป็นความฝันของเธออยู่แล้วทำให้คุณปู่เลือกที่จะตัดสินใจไม่บอกความในใจกับเธอเพราะเธออาจเปลี่ยนใจไม่ไปทำตามความฝันคุณปู่จึงเลือกเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวครับเขายืนโบกมือลาเธอและคิดว่าสักวันคงได้เจอกันอีกหลังจากนั้นคุณปู่อังเดสได้ระบายความรักความเศร้าเสียใจ ถ่ายทอดลงในบทเพลงที่เขียนขึ้นมาเองเพื่อมอบให้เธอจนถึงตอนนี้มาตาก็ยังไม่ได้ฟังเพลงนี้ครับคุณปู่อังเดสหยิบเนื้อเพลงขึ้นมาให้เจ้า Vivo ดูและรู้ว่านี่แหละเป็นโอกาสอีกครั้งที่เขาจะได้บอกความในใจกับเธอคุณปู่บอกกับเจ้า Vivo ด้วยความดีใจเราจะไปที่แมมโบคาบาน่าเมื่อเจ้า Vivo ได้ยินแบบนั้นมันก็ไม่ต้องการให้คุณปู่ไปเพราะว่าเขาแก่มากแล้วครับแต่คุณปู่ก็ยังยืนยันที่จะไปนะพร้อมกับรีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเจ้า Vivo พยายามอธิบายในภาษาของมันว่ามันน่ะไม่อยากให้ไปนะอยู่ที่นี่แหละดีแล้วคุณปู่บอกกับเจ้า Vivo ฟังนะฉันต้องเอาเพลงนี้ไปส่งให้มาตาเธอจะได้รู้ว่าฉันรักเธอเจ้า Vivo โมโหและตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านไปมันตัดพ้อกับตัวเองว่าเวลาผ่านมาหกสิบปีแล้วคุณปู่จะไปที่นั่นเพื่อไปเล่นโชว์แค่เพลงเดียวเนี่ยนะแล้วมันจะไปเปลี่ยนอะไรได้เจ้า Vivo นึกถึงวันเก่าๆวันที่ได้เจอคุณปู่ครั้งแรกเขาเก็บมันมาเลี้ยงพร้อมกับสอนให้มันเล่นดนตรีจนทำให้ทั้งสองได้ผูกพันกันเจ้า Vivo รู้สึกผิดจึงกลับไปที่บ้านก็เห็นคุณปู่นอนหลับอยู่มันเลยจัดการถอดแว่นเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าให้ในวันต่อมาเจ้า Vivo ตื่นขึ้นพร้อมกับวิ่งไปเปิดหน้าต่างเหมือนอย่างเคยจากนั้นก็หันกลับไปขอโทษคุณปู่ที่เมื่อวานนี้ได้หนีหายไปเจ้า Vivo มองดูคุณปู่ด้วยความสงสัยทำไมนะถึงยังไม่ตื่นมันใช้มือจับไปที่นิ้วของคุณปู่แต่ไม่มีน้ำเสียงที่คุ้นเคยตอบกลับมาขณะนั้นลมได้พัดเข้ามาทำให้กระดาษโน้ตปลิวไปตามแรงลมเจ้า Vivo รีบวิ่งตามไปและรู้ว่ากระดาษใบนี้คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้และยังเป็นความฝันสิ่งสุดท้ายที่คุณปู่ต้องการที่จะทำมันวิ่งตามสุดชีวิตจนคว้ากระดาษโน้ตไว้ได้ทันเกือบตกน้ำแล้วไม่ละนานะทุกคนในเมืองต่างพากันมาไว้อาลัยให้คุณปู่อังเดสผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโรซ่าครับซึ่งคุณปู่เป็นลุงของสามีเธอที่เสียชีวิตไปแล้วเธอมาพร้อมกับลูกสาวที่ชื่อแกบบี้และแกบบี้ก็รู้จักเจ้า Vivo ด้วยครับเธอบอกกับเจ้า Vivo ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะฉันก็เคยเสียพ่อไปเหมือนกันซึ่งเธอต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเจ้า Vivo และชวนให้มันไปอยู่ด้วยกับเธอที่ฟลอริดาครับแต่ดูเหมือนเจ้า Vivo จะไม่อยากไปสักเท่าไหร่นะจึงเธอก็คะยั้นคะยอให้มันรีบเข้าไปในกระเป๋าของเธอเจ้า Vivo ไม่ได้สนใจและรีบเดินหนีออกมามันทำหน้าตาเศร้าๆมองดูผู้คนเดินไปวางดอกไม้ไว้อาลัยให้คุณปู่และตอนนี้เจ้า Vivo เหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวมันมองดูกระดาษโน้ตที่เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้พร้อมกับคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างเจ้า Vivo หาทางที่จะเดินทางไปไมอามี่ระหว่างนั้นมันได้ยินเสียงแกบบี้หลานสาวของคุณปู่กำลังเป่าเครื่องดนตรีเธอบอกกับแม่ว่าเป่าเรียกเจ้า Vivo เพราะต้องการอยากเอามันกลับไปอยู่ด้วยแม่เธอเตือนบอกว่าไม่ให้เลี้ยงสัตว์อีกแล้วและอีกอย่างเครื่องบินก็ไม่ให้เอาสัตว์ป่าขึ้นเครื่องระหว่างนั้นเจ้าของห้องเช่าก็รีบวิ่งเอากระเป๋าของคุณปู่มาให้เธอและรู้ว่าแกบบี้รักดนตรีเหมือนกับคุณปู่อังเดสก็เลยยกเครื่องดนตรีของคุณปู่ให้ทั้งกระเป๋าดูเหมือนแกบบี้จะดีใจมากๆเลยนะครับเจ้า Vivo คิดแผนอะไรบางอย่างออกมันรีบวิ่งไปที่กระเป๋าใบนั้นเพื่อที่จะแอบเข้าไปข้างในประจวบเหมาะกับที่แกบบี้ก็โยนเครื่องดนตรีเก็บใส่กระเป๋าทับหัวเจ้า Vivo ซะงั้นซวยละสิงานนี้เธอแบกกระเป๋าขึ้นรถแท็กซี่เข้าเครื่องตรวจกระเป๋าที่สนามบินขึ้นเครื่องบินตรงไปไมอามี่ถึงบ้านก็รีบเอากระเป๋าเข้าไปเก็บข้างใน เจ้า Vivo ใช้ตามองลอดออกมาจากช่องเล็กๆ ก็รู้ว่าตัวเองเข้ามาอยู่ในบ้านของเด็กสาวที่ชื่อแกบบี้ และแอบฟังสองแม่ลูกคุยกัน ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยต้องการให้ลูกสาวใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ และวันนี้เป็นวันแรกที่แกบบี้ต้องไปขายคุกกี้กับเพื่อนของเธอ แกบบี้บอกกับแม่ หนูไม่มีวันไปหรอกค่ะ เพราะหนูไม่ชอบเพื่อนพวกนั้น ส่วนเจ้า Vivo พยายามหาทางออกมาจากกระเป๋า มันใช้หางรูดซีบหมาบเข้าให้ อื้อหือเจ็บไหมล่ะนั่น แถมดึงไม่ออกอีกด้วย เธอบอกกับลูกสาวด้วยน้ำเสียงโมโห แม่ยอมให้ลูกทำหัวสีม่วงแล้ว ลูกต้องไปขายคุกกี้ ออกไปสนุกจะได้มีเพื่อน พูดจบก็ยื่นชุดเนตรนารีให้เธอ ซึ่งแกบบี้ก็ไม่ได้สนใจคำพูดของแม่เลยสักนิด ห่วงกินอย่างเดียว เจ้า Vivo รู้ว่าทางสะดวก มันเลยตัดสินใจดึงหางตัวเองอีกรอบ โดยที่ไม่รู้ว่าแกบบี้ก็ยืนกินอยู่ข้างๆมันนั่นแหละ เธอเห็นแบบนั้นก็ตกใจสิครับ ผีคุณปู่สิงกระเป๋าหรือเปล่าวะ แกบบี้เตรียมบูธให้พร้อม จากนั้นก็เปิดกระเป๋า และได้พบกับเจ้า Vivo เธอดีใจแบบสุดขีดที่ได้เจอมันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ดีใจกับเธอเลยนะ ระหว่างนั้นแม่ของเธอก็เดินเข้ามาพอดี แกบบี้ก็เลย โอ้โห ลอยไปไหนแล้วทีนี้ อุ้ย ซึ่งแม่ของเธอก็ไม่เห็นเจ้า Vivo คิดว่ามันเป็นตุ๊กตาซะงั้น เนียนกริบเลยนะ แกบบี้ตัดพ้อกับเจ้า Vivo ว่าแม่ไม่เคยเข้าใจเธอเลย อยากให้เธอเป็นเนตรนารีเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่เธอไม่ชอบอะไรแบบนั้น แกบบี้เป็นเด็กที่รักในเสียงเพลงเอามากๆครับ เรียกได้ว่ามีดนตรีในหัวใจ เล่นได้ทุกชนิด แต่ไม่เป็นเพลงอะนะ แกบบี้ได้มาเจอจดหมายของคุณปู่ในกระเป๋า เมื่อเธอได้เปิดจดหมายอ่านดู ก็รู้ว่าเจ้า Vivo มาตามหาผู้หญิงที่ชื่อมาตาซึ่งคุณปู่ของเธอต้องการมาที่นี่ เพื่อมาร่วมโชว์กับมาตาครับ เจ้า Vivo พยักหน้าสื่อความหมายว่าใช่แล้ว มันยื่นโน้ตเพลงที่เก็บไว้ส่งให้เธอ แกบบี้อ่านดูพร้อมกับนึกถึงคุณปู่ และรู้ว่าปู่ไม่เคยบอกรักใครเลย เธอบอกกับเจ้า Vivo มาตาต้องได้ฟังเพลงนี้ และฉันจะพานายไปเอง จากนั้นแกบบี้ก็พาเจ้า Vivo มาซื้อตั๋วรถ เพื่อที่จะไปแมมโบคาบาน่าที่ตั้งอยู่ในไมอามี่ ในระหว่างนั้นเองเธอได้มองเห็นแก๊งแซนดอร่าเพื่อนที่เธอไม่ชอบเอามากๆกำลังยืนขายคุกกี้กันอยู่ ซึ่งแก๊งนี้ก็รักสัตว์รักโลก รักธรรมชาติแบบสุดๆ แกบบี้อาศัยจังหวะนี้ เดินแอบเพื่อที่จะไปขึ้นรถประจำทาง แต่ก็ไม่พ้นสายตาของหัวหน้าแก๊งไปได้ เธอเดินมาดักหน้าพร้อมกับถามขึ้น แกบบี้เธอทำไมไม่ใส่เครื่องแบบ แล้วไหนบอกว่าจะมาขายคุกกี้ช่วยเราไง ซึ่งแกบบี้ก็ตอบบ่ายเบี่ยงว่าจำวันผิด แถมยังวุ่นๆกับการดูแลสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เธอโชว์เจ้า Vivo ให้เพื่อนๆดู หัวหน้าแก๊งบอกกับเธอ สัตว์ตัวนี้คือคิงคาจู เธอตรวจสุขภาพมันบ้างหรือยัง มันเป็นโกดเธอต้องพามันไปฉีดวัคซีนนะ ฉันพามันไปฉีดมาแล้ว ถ้างั้นฉันขอดูใบรับรองการฉีดวัคซีนหน่อยสิ ขณะนั้นเองรถประจำทางก็มาพอดี และกำลังจะเคลื่อนตัวออกไป แกบบี้บอกกับเพื่อนๆ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ จากนั้นเธอก็อาศัยจังหวะนี้รีบวิ่งขึ้นรถ แต่ไม่ทันซะงั้น ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นแผนที่สอง คือปั่นจักรยานตามไปดักหน้าแทน แก๊งแซนโดล่ารู้ว่าเธอโกหก จึงรีบตามไปจับตัวเธอ แกบบี้รีบปั่นหนีสุดชีวิต เรียกได้ว่ามีแรงเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง และตอนนี้เองที่สะพานกำลังจะปิดเพื่อให้เรือข้ามฟาก เธอปั่นสุดแรงเกิดพร้อมกับบอกให้เจ้า Vivo เกาะรถไว้แน่นๆ เตรียมที่จะเหินเวหาข้ามไปอีกฝั่ง เอาเฮ้ย ไงเป็นงาน ร่วงสิครับทีนี้ แต่ยังโชคดีที่ทั้งสองตกลงมาบนเรือบรรทุกทราย หัวหน้าแก๊งบอกเพื่อนทั้งสองทำไมเราถึงปล่อยให้เจ้าสัตว์ตัวนั้นช่วยตัวเองไม่ได้ เราทำอะไรลงไป เราต้องไปช่วยเจ้าคิงคาจูกลับมา ส่วนแกบบี้ดูเหมือนจะสนุกมากๆ ต่างกับเจ้า Vivo ที่ไม่ได้สนุกอะไรกับเธอเลยแม้แต่นิด เธอบอกกับมัน ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนที่สามเดี๋ยวเราจะหาทางลัดตัดเข้าอุทยาน แค่นั้นเราก็ไปทันโชว์เริ่ม เจ้า Vivo เห็นด้วยและมองเห็นเรือยางที่ห้อยอยู่พอดี มันจัดการปลดเรือยางออกมาพร้อมกับกอดอกอย่างภูมิใจ ยังไงก็ต้องทันละวะ แต่ขึ้นฝั่งมันก็ต้องใช้จักรยานจริงไหมครับ แกบบี้ก็เลย เฮิมตามภาพเลยครับ แล้วมันจะถึงไหมเนี่ย เจ้า Vivo เห็นแบบนั้นก็โมโหมากๆ เพราะไม่รู้จะสื่อสารกับสาวน้อยคนนี้ยังไงดี ระหว่างนั้นแกบบี้ก็ลงไปค้นหาอุปกรณ์ และนำมาประกอบเป็นแพลำเล็กๆ เฮ้อเข้าท่าดีแฮะ เสร็จสรรพก็โยนเจ้า Vivo ลงไปทดสอบ จากนั้นก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ทีนี้ก็ตูม ทั้งสองออกเดินทางด้วยแพลำเล็กๆที่สร้างกันขึ้นมาเอง หวังว่ามันจะไปถึงนะสาวน้อย และตอนนี้ทั้งสองเริ่มเข้าเขตอุทยานแล้วครับ ระหว่างทางมีจระเข้หลายตัวเข้ามาทักทายเจ้า Vivo แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ทักทายอย่างเป็นมิตรเลยนะฮะ ผมคิดว่าคงจะตกเป็นอาหารเย็นของพวกมันนี่แหละ ขณะนั้นได้เกิดมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้น ทำให้เจ้า Vivo กลัวมากๆ แกบบี้ปลอบใจมันบอกว่าไม่ต้องกลัว แค่ฝนรินเฉยๆ ไม่กี่วินาทีต่อจากนั้น พายุลูกใหญ่ก็หอบเอาแพของทั้งสองลอยซัดไปกับน้ำรวมทั้งเนื้อเพลงที่ตอนนี้ได้ลอยไปตามแรงลมครับ แกบบี้คว้าเนื้อเพลงไว้ได้ทัน ส่วนเจ้า Vivo ติดแงกอยู่บนต้นไม้ เธอตะโกนบอกกับมัน ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันจะดูแลโน้ตเพลงนี้เอง เจ้า Vivo คิดหาทางจะตามไปให้ทัน มันรีบวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อที่จะมองหาแกบบี้ อื้อหือ ไปอยู่ส่วนไหนของโลกล่ะทีนี้ เจ้า Vivo ตกลงมาที่พื้นด้านล่าง ซึ่งตอนนี้พายุสงบลงแล้วครับ มันได้ไปเจอกับนกตัวหนึ่งที่กำลังขุดหลุมทำอะไรบางอย่าง เจ้า Vivo บอกกับเจ้านก นี่ ฉันขอขี่นายตามหาเพื่อนฉันได้ไหม ซึ่งเจ้านกไม่ได้สนใจรีบนอนลงไปในหลุมเพื่อฝังตัวเอง เจ้า Vivo ไม่เข้าใจว่ามันทำแบบนั้นทำไม มันอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้นะถึงฤดูหาคู่แล้ว แต่มันไม่กล้าไปหาคู่เหมือนกับตัวอื่น ก็เลยอยากตายซะเลย เจ้า Vivo เลยสอนให้มันจีบสาว เพื่อแลกกับการที่จะให้มันช่วยตามหาแกบบี้ พร้อมกับบอกให้มันใช้คำพูดชมนกสาวตัวนั้น เจ้านกผู้ผิดหวังในความรัก ชมนกสาวอีกตัว ว่าทำไมหน้าเธอถึงสวยเหมือนลำธารจังเลย และดูเหมือนเธอจะชอบคำชมนี้ซะด้วย <laughs> ใครสนใจก็ลองเอาไปชมสาวๆดูนะครับ เพื่อจะเขินจนตกต้นไม้แบบนี้ เจ้า Vivo มองดูและรู้ว่ามันได้ช่วยนกตัวนี้หาคู่ได้สำเร็จ จากนั้นนกทั้งสองก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า ทิ้งเจ้า Vivo ไว้ซะงั้น เอาเฮ้ย ไหนบอกจะช่วยกันไง ตัดภาพมาที่แกบบี้ที่กำลังตามหาเนื้อเพลง ระหว่างนั้นแก๊งซันดาร่าก็ตามมาเจอเธอ หัวหน้าแก๊งถามขึ้น เจ้าคิงคาจูตัวนั้นอยู่ไหน มันหายไปแล้วว่าฮะเธอรู้หรือเปล่าว่าศัตรูของพวกมันคือสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในนี้เธอต้องช่วยพวกเราตามหามันแกบบี้ยืนกอดอกและตอบกลับไปเฮ้อฝันไปเถอะว่าฉันจะช่วยหัวหน้าแก๊งโชว์เนื้อเพลงขึ้นมาให้ดูแกบบี้ทำท่าไม่สนใจหัวหน้าแก๊งก็เลยสั่งให้เพื่อนอีกคนกินเนื้อเพลงนี้ซะแกบบี้เลยยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับการได้เนื้อเพลงคืนแต่ก่อนจะได้คืนเธอก็ต้องตามหาตัวเจ้า Vivo ให้เจอก่อนนะนะกลับมาที่เจ้า Vivo มันตะโกนเรียกชื่อแกบบี้ไปทั่วทั้งป่าเจ้ากิ้งก่าบอกกับมัน ไม่เอาไม่เอาอย่าส่งเสียงดังเงียบเงียบไว้เพื่อนเจ้า Vivo โมโหตะโกนลั่นป่าเออฉันเงียบให้ก็ได้ขณะนั้นเองงูยักษ์ตัวใหญ่ได้ใช้ลำตัวรัดเจ้า Vivo พร้อมกับพูดขึ้นเสียงนายเพราะดีนะฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยและบอกว่ากฎของบึงแห่งนี้คือห้ามส่งเสียงดังจากนั้นก็โยนเจ้า Vivo เข้าปากมันรีบวิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้ได้ทันงูยักษ์ไล่ตามมาติดๆจนถึงยอดปลายไม้เจ้า Vivo ตัดสินใจกระโดดข้ามไปต้นไม้อีกต้นงูยักษ์เห็นแบบนั้นพุ่งตัวลอยตามขึ้นไปเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างเจ้านกตัวนั้นบินมาช่วยเจ้า Vivo ไปได้ทัน เฮ้อไม่เสียเปล่าจริงๆกลับมาที่แกบบี้เธอตะโกนเรียกหาเจ้า Vivo ไปทั่วทั้งป่าขณะนั้นเองพุ่มไม้ด้านหน้าของเธอก็เคลื่อนไหวแกบบี้คิดว่าเจ้า Vivo หลบอยู่ในนั้นเลยสั่งห้ามไม่ให้มันออกมาเดี๋ยวพวกแซนดาร่าจะจับได้แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดครับตอนนี้ปรากฏร่างงูยักษ์ตัวใหญ่ชูคอขึ้นมาต่อหน้าเธอกรี๊ดแตกสิจ้าแม่งานนี้แกบบี้วิ่งเต็ม speed ตะโกนลั่นป่างูมาแล้วพวกแก๊งแซนดาร่าเห็นแบบนั้นก็ตกใจวิ่งหนีเหมือนกันทั้งหมดวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแกบบีพาทุกคนเข้ามาหลบในพงไม้ทำให้มันเข้ามาไม่ได้ครับงูยักษ์ใช้ลำตัวของมันลัดพงไม้ให้แรงขึ้นหวังจะได้เด็กๆพวกนั้นมาเป็นอาหารทันใดนั้นเจ้า Vivo ได้ยินเสียงร้องของแกบบีมันจึงสั่งให้เจ้านกพาบินลงไปตามเสียงนั้นเจ้า Vivo คอไม้โยโมโหให้งูยักษ์เบี่ยงเบนความสนใจมาที่มันแทนจากนั้นก็ล่อมันขึ้นไปบนต้นไม้พร้อมกับวิ่งซิกแซกจนลำตัวของงูไปติดพันอยู่บนนั้นฮ่าฮ่าเรียบร้อยไหมล่ะมึงทีนี้เด็กๆร้องตะโกนด้วยความดีใจแกบบี้ดีใจมากๆที่ได้เจอมันในครั้งแก๊งแซนดาร่ารู้ว่าเจ้า Vivo ได้ช่วยพวกเธอจากงูยักษ์จึงยอมให้เจ้า Vivo อยู่กับแกบบี้ครับแต่ตอนนี้เนื้อเพลงดันเปียกน้ำ ทำไมมันสวยขนาดนี้นะตัดภาพมาที่มาตาเธอได้รู้ข่าวว่าคุณปู่อังเดสเสียชีวิตทำให้มาแสดงโชว์ร่วมกับเธอไม่ได้กลับมาที่เด็กๆที่กำลังนั่งเรือออกจากป่าเจ้า Vivo คิดถึงคุณปู่อังเดสสุดหัวใจและรู้ว่าความฝันที่อยากทำให้คุณปู่คงไม่สำเร็จอีกต่อไปแล้วขณะนั้นเองแกบบี้ก็ได้ร้องเนื้อเพลงของคุณปู่ขึ้นมาส่วนเจ้า Vivo จำทำนองเพลงได้มันเลยเล่นให้เธอฟังทำให้แกบบี้รู้ว่ายังมีเวลาเขียนเพลงขึ้นมาใหม่ได้เธอให้มันกดโน้ตเพลงในโทรศัพท์และเธอจะเป็นคนเขียนเนื้อเพลงเองไม่นานทั้งสองก็เขียนเนื้อเพลงของคุณปู่เสร็จซึ่งตอนนี้เรือได้มาถึงไมอามี่แล้วนะแกบบี้กับเจ้า Vivo ตรงมาที่แมมโบคาบาน่าระหว่างนั้นแม่ของเธอก็ตามมาเจอพอดีวิ่งสิครับทีนี้ทั้งสองพลัดหลงกันเจ้า Vivo วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนมาเจอห้องของมาตาและตอนนี้เธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่ครับขณะนั้นเองเธอก็เหลือบมามองเห็นเจ้า Vivo ที่กำลังทำหน้าตาเศร้าๆเธอหยิบรูปถ่ายของคุณปู่ที่ยืนถ่ายกับมันขึ้นมาดู ทำให้เธอสงสัยว่ามันมาทำอะไรที่นี่ เจ้า Vivo ยื่นเนื้อเพลงส่งให้มาต้าดู เธออ่านเนื้อเพลงและรู้ว่าคุณปู่อังเดสแต่งเพลงนี้ให้เธอ จึงเธอก็รักเขาเหมือนกันครับ เธอสวมกอดเจ้า Vivo พร้อมกับพูดขอบคุณ จากนั้นเธอก็เดินออกไปทำการแสดงที่หน้าเวที กลับมาที่แกบบี้เธอกำลังนั่งรถกลับบ้านพร้อมกับแม่ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ไม่เคยเข้าใจเธอเลย ว่าเธอต้องการอะไร ขณะนั้นเจ้า Vivo ก็โดดลงมาเกาะหน้ากระจกรถ ทั้งสองกอดกันด้วยความคิดถึง เธอถามขึ้น นายเอาเพลงไปให้มาต้าหรือยัง มันพยักหน้าสื่อความหมายว่าได้ทำสำเร็จแล้ว แม่ของเธอได้รู้ความจริง ในสิ่งที่ลูกสาวคนนี้ทำให้ปู่ เพราะปู่อยากบอกรักมาต้าแต่ไม่มีสิทธิ์ได้บอก เหมือนกับเธอเช่นกันที่เสียพ่อไป แต่ไม่มีสิทธิ์ได้บอกพ่อ ว่าเธอรักเขามากแค่ไหน แม่ลงมาขอโทษเธอและยอมให้เลี้ยงเจ้า Vivo ได้ครับ จากนั้นก็พาทั้งสองมาดูการแสดงคอนเสิร์ตที่ตอนนี้กำลังทำการแสดงพอดี มาต้าบรรเลงเพลงของคุณปู่อังเดสทั้งคำร้อง เนื้อเพลงที่ถูกแต่งออกมาอย่างสุดแสนจะไพเราะ เจ้า Vivo มองดูการแสดงและไว้อาลัยให้คุณปู่เป็นครั้งสุดท้าย กลับมาที่บ้านแกบบี้ดูแลเจ้า Vivo เป็นอย่างดี กินอะไรก็กินด้วยกัน ทำอะไรก็ทำเหมือนกัน และทั้งสองได้ทำการแสดงดนตรีเปิดหมวกเหมือนกับคุณปู่อังเดสอีกด้วย อื้อหือ เก่งกันจริงๆ จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ